สวัสดีค่ะ วันนี้หน่อยอสังหาทั่วไทยนะคะ พามาชมที่ดินแปลงพิเศษอีกหนึ่งแปลงค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นแปลงที่น่าสนใจอีกแปลง เพราะอยู่จังหวัดนครนายกค่ะ ห่างกรุงเทพไม่ไกล แล้วก็ออกสระบุรี ไปอยุธยานะคะ ไปอีสานไปเหนือได้สบายนะคะ ขึ้นเขาใหญ่ก็ง่ายค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ในโครงการชลพฤกษ์รีสอร์ทค่ะ ห่างจากถนนรังสิตนครนายกเข้ามาประมาณ 2 นาทีก็ถึงที่ดินเลยนะคะ ที่ดินขนาดเนื้อที่ 3 ไร่ มีบ้านเดี่ยว 1 ชั้น ขนาดเนื้อที่ใช้สอยในตัวบ้านนะคะ 197 ตารางเมตรค่ะ ประกอบด้วย 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ 1 ห้องครัว และมีครัวด้านนอกเป็นครัวไทย ไว้ทำปิ้งย่าง ไว้จัดเลี้ยงสังสรรค์กันตอนเย็นได้นะคะ บ้านหลังนี้นะคะ รีโนเวทใหม่ทั้งหลัง ระบบน้ำระบบไฟนะคะ อุปกรณ์ทุกอย่าง พื้นฝ้านะคะ เปลี่ยนใหม่หมด ทำใหม่หมดทุกอย่างเลยนะคะ เราจะพาชมทีละห้องเรื่อยๆนะคะ ในห้องนอน 1 และห้องนอน 2 นะคะ จะมีห้องน้ำในตัวค่ะ ตกแต่งกันคนละโทนสีนะคะ ในตัวในห้องน้ำ ส่วนห้องนอนด้านหน้านะคะ เราจะมองเห็น ริมคลองค่ะ และส่วนห้องนอนด้านหลังนะคะ ทั้งสองห้อง เราก็จะมองเห็นสวนด้านหลังนะคะ และท้ายแปลงด้านหลังเราสามารถเห็นวิวเขา ถ้าใครสนใจนะคะ ชอบทำบ้านบนต้นไม้นะคะ จะมีต้นกระท้อน2ต้น สามารถทำบ้านได้เลยนะคะ มองเห็นวิวเขา มันก็จะได้วิวอีกฟิลหนึ่งเลยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ มีผลไม้ปลูกมากมายนานาชนิดนะคะ อาทิเช่นทุเรียนนะคะ มีทุเรียนนะคะ 8 ต้น ตอนนี้เป็นทุเรียนหมอนทองนะคะ มีเงาะ 5 ต้นนะคะ ลิ้นจี่ มีอะโวคาโดนะคะ มีละมุดมะไฟละไมนะคะ และมีผลไม้อีกมากมายนะคะ ถ้าลูกค้าเนี่ยสนใจนะคะ เข้ามาดูชมพื้นที่จริงกันก่อนได้ อันนี้เป็นห้องนอนอีกห้องนึงสำหรับทำห้องรับแขกหรือทำเป็นห้องพักได้นะคะ ห้องค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ ห้องโถงด้านหน้าก็กว้าง ทำจัดเลี้ยงนะคะ พบปะสังสรรค์กันนะคะ ที่บ้านพักตากอากาศนครนายก ถือว่าฟินแน่นอนค่ะ อันนี้เราจะพาไปชมห้องครัวนะคะ ห้องครัวเป็นครัวใหญ่นะคะ รองรับการทำครัวนะคะ ทำอาหารได้สบาย รับรองว่าห้องครัวเนี่ยถูกใจคุณผู้หญิงนะคะ ส่วนในตัวห้องครัวนะคะ จะมีห้องเก็บของให้อีก1ห้อง และด้านหลังสามารถออกไปเป็นห้องซักล้างนะคะ เป็นลานโล่ง แล้วก็มีปั๊มน้ำแท้งน้ำ เครื่องกรองน้ำติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยก่อนใช้งานค่ะ แล้วก็มีครัวมีเตาแก๊สนะคะ มีเครื่องดูดควันให้เรียบร้อยค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เดินทางสะดวกนะคะ เข้าจากถนนรังสิตนครนายกมา 2 นาที ไม่เกินนี้ค่ะ แล้วก็ห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 73 กิโล ห่างจาก มอเตอร์เวย์นะคะ ลงจากคลอง 6 ธัญญะนะคะ มาเพียง 58 กิโลนะคะ ขับรถแป๊บเดียวก็ถึงค่ะ ไม่ไกลกรุงเทพ บรรยากาศดี ไร้มลพิษแน่นอนนะคะ ห่างจากน้ำตกสาริกานะคะ ประมาณ 28 กิโลนะคะ ที่ดินแปลงนี้เสนอขายอยู่ที่ราคานะคะ 12,500,000 บาทนะคะ รวมค่าโอน รวมค่าใช้จ่ายให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 0909839858 นะคะ ลองมาคุยมาดูพิกัดกันก่อนได้ แล้วก็เข้าชมที่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ